ล่าสุดเลยนะครับเพื่อนๆมีเพื่อนถามมาเข้ามานะครับว่าเฮ้ยพี่มีเมนบอร์ดเนี่ยจับคู่กับ CPU ทั่วไปเนี่ยเอาไปทำงานเล่นเกมทั่วไปในงบแบบต่ำๆเนี่ยแบบดีๆหน่อยมันพอจะมีตัวไหนไหมนะครับวันนี้นะครับผมมีมาแล้วนะครับผมเป็นเมนบอร์ด B450 นะครับกับ CPU นะครับ 200GE นะครับผมมันเป็นเมนบอร์ดที่แบบตัวสูงนะครับแต่ CPU มันเป็นตัวเริ่มต้นนะเพื่อนเพื่อนเอาไปเล่นแค่ Roblox ฟังเพลงดูหนังกันเนี่ยในงบประมาณนี้นะครับเมนบอร์ดอย่างเดียวนะครับผมขายอยู่ 2,000 บาทนะครับเพื่อนๆนะถ้าไปเอา CPU ด้วยเนี่ยเพิ่มอีกแค่500 บาทนะครับทั้งหมด 2,500 บาทเพื่อนๆจะได้ CPU เมนบอร์ดเลยเอาไปใช้งานทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมมาแกะให้ดูนะครับเพื่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนี่ครับตัวกล่องนะครับผมอันนี้ตัวกล่องมันนะครับที่ผมเอาออกมาแล้วนะครับผมเตรียมไว้โอเคนะครับก็เป็น อันนี้ยังไม่แกะเลยนะเพื่อนนะ ก็คือเป็นเมนบอร์ดที่ เป็นมือสองนะเพื่อนนะขอคนที่ไม่ซีเรียสนะครับประกันก็เป็นประกันร้านเนาะนี่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมปัดฝุ่นให้เนี่ยให้ดูแบบ real ๆนะเพื่อนนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับก็คือการใช้งานประมาณนี้นะครับ ตัวเป็นบอร์ดนะครับผมเป็นบอร์ดเต็มแบบนี้นะเผื่อเพื่อนไหนถ้าจะอัปเกรดนะครับเอาไปใส่พวก A320 A520 เนี่ย